ได้เอาแบงค์สิบมาไหมเนี่ย
เอามาครับ
เอาแบงค์สิบมาทำอะไรพี่
เอามาแลกแสนหนึ่งไง
อ่าเป็นไงอันนี้นะหนึ่งแสนบาทนะเรียบร้อยได้จริงไหมพี่
ได้จริงครับ
อ่าผมให้จริงนะ
ถ้ารุ่นนี้ปลอมก็คงปลอมไปนานแล้ว
โอ้โห ลูกค้ามามาจำรถนะครับเป็นไงเอาเงินสดมา นี่ครับอืมอันนี้เงินใครครับ
เงินผมครับ
<laughs> เราพี่เองนะ
ไม่ของคุณแล้วตอนนี้ของคุณแล้วผมจ่ายคุณไปแล้วอ่ะ
อ่านะครับ ใช่ไหมครับอันอันนี้เดินทางมาจากไหนพี่
อ๋อมาจากราชบุรีครับ
ราชราชราชบุรีกี่กิโลมาถึงนี่
<laughs> ไม่ได้นับน่าจะห้าหกร้อยโล
ปกติเนี่ยเขาดูพระเขาจะให้เงินกันนะนี่ดูรถครับดูรถแล้วเห็นรถยังพี่เห็นรถยัง
เห็นแล้วครับ
อ๋อเห็นแล้วนะเป็นไงพี่สวยไหม
ครับผม ก็ถูกใจถึงเอาไง
ทำไมถึงเดินทางมาถึงที่นี่
ก็ดูทางไลฟ์มาก็เลยมานี่แหละน้องเขาแนะนำมา
อ๋อ อ๋อก็เลยมานะ
ครับ
แล้วเป็นไงพี่ได้โปรโมชั่นอะไรวันนี้ ไม่งั้นเราคืนนะเนี่ย
นั่นโถเลย
ได้เอางี้ได้ของแถมอะไรบ้างไปบ้างอ่ะ
จำไม่ได้ <laughs> อ่าได้แม็กไลเนอร์แม็กแล้วแม็ก
อ่าได้ล้อแม็กด้วยแม็กไลเนอร์ด้วยประกันอ่ะประกันได้ไหม
อืมอืมอืม ครับ ประกันได้ครับ
ส่วนลดอ่ะพี่ได้ไหม
ได้อยู่แล้วครับ
ได้เอาแบงค์สิบมาไหมเนี่ย
เอามาครับ
เอาแบงค์สิบมาทำอะไรพี่
เอามาแลกแสนหนึ่งไง
อ่าเป็นไงนะครับที่อื่นเขาดูพระผมดูแบงค์สิบพอแล้วผมดูง่ายด้วย
ครับ ผมยัง ผมยังไม่ได้ให้แบงค์สิบคุณเลยเนี่ย
เอาจริงเหรอเอาไหนไม่มีได้มาเนี่ยนี่อ่ะ
จริงเลย
เอ้ยมี
ยังไม่ได้แบงค์สิบ
มีที่ส่องพระไหม <laughs> นี่ครับเป็นไง นี่นะครับนี่อ่ะมีเงาเงามาแท้แน่นอน
โอ้ถ้ารุ่นนี้ปลอมก็คงปลอมไปนานแล้ว
โอ้โห เรียบร้อยครับอันนี้นะหนึ่งแสนบาทนะเรียบร้อยได้จริงไหมพี่
ได้จริงครับ
อ่าผมให้จริงนะเหมือนที่บอกนะครับอ่าเฮ้ยนี่อันนี้ของผมพี่พี่พี่ให้ผมแล้วพี่ให้ผมแล้ว <laughs> หยอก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 
ครับรู้แล้ว ผมให้ รู้เรื่องผมให้คุณอยู่แล้วครับ
<laughs> คือดูเป็นตัวไหนพี่
พันเก้าแคปครับ
อ่าเป็นแคปนะพี่นะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตนะครับพี่ครับวันนี้ขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับ